คนวันนี้ผมจะมา unbox Phoenix Wing นะครับ นี่เลยลิเวอร์พูลก็ Phoenix Wing นี่แหละโอเคสีแดงสวยจัดเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลยครับเอ้ยอย่าเพิ่งดูรอบกล่องก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างหนึ่งคนเอ้ยไม่ใช่ เบสเขาจะให้มาเป็นเบส Phoenix Wing นะครับเป็นสายโจมตีหรือสาย attack แล้วก็เป็น Ratchet 960 นะครับแล้วก็บิดเกียร์แฟตแล้วก็แถม Rusher เอ้ย Rusher ถูกแล้ว ไม่ใช่ Rusher เลย Rusher นั่นแหละ Rusher สีแดงสวยๆแล้วก็ผู้ใช้เป็นใครก็ไม่รู้นะครับแต่อยู่ในเรื่องนั่นแหละ โอเค ของทารัตโทมี่มาจากโตเกียวเลยนะครับ
Wow.
รอ6วันมาส่งแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ โอเคได้คัตเตอร์ละใช้ระวังกันด้วยนะครับ ขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับพอดีอากาศมันร้อน แล้วก็ข้างในก็จะมีกล่อง แล้วก็จะให้มาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคู่มือ แล้วก็ใบคำเตือน เก็บไว้นะครับ แล้วก็จะให้มา3อย่างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็น Rusher นะครับโอ้ยติดมาแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับเริ่มที่พระเอกของเราเลย Phoenix Wing เป็นเบสสายโจมตีนะครับ สีโคตรสวยเลยแถมสีของมันเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยนะครับ โอเค มีเสียงแปลกๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูชิ้นส่วนที่2กันเลยครับ โอเคชิ้นส่วนที่2ก็จะเป็น Rusher 160 Ratchet 160ไม่ใช่ Rusher สับสนหมดเลย นี่นะครับ มีแง่งโจมตีเยอะมาก ยอดฮิต เดี๋ยวเราไปดูบิดกันเลยครับ บิด เกียร์แฟตนั่นแหละ
Wow.
สรุปมันเป็นสีดำสีม่วงหรือสีดำอมน้ำตาลผมก็งงอยู่ น่าจะเป็นสีม่วงนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบกันเลย เอา ratchet ไม่ใช่ ratcher นะโอเคใส่ก่อน เรียบร้อย โหแน่นมากโคตรแน่น แน่นจะจัดนี่แล้วก็จะได้เป็น Phoenix Wing สีสุดสวย โอเคเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักแต่ละชิ้นส่วนกันก่อนละกันค่อยลงสนาม มานะครับชิ้นส่วนแรกก็จะเป็น เบด Phoenix Wing ที่เขาขนานนามกันว่า ขออภัยด้วย หนักที่สุดนะครับโอ้ยหลุดมือเป็นประจำเลยไม่รู้เป็นไรโอเค หนักอยู่ที่ 38.7 กรัมนะครับ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปชั่ง ratchet กันเลยครับ6 กรัมนะครับ แล้วก็จะเป็นบิด อยู่ที่ 2.2 กรัมนะครับเดี๋ยวเรามารวมกันว่าชั่งเสร็จจะหนัก ทั้งหมดกี่กิโลนะครับ เอ้ยกี่กรัม เป็น 47.1 กรัมนะครับ โอเค ยังไม่หนัก สูงสุดนะครับสูงสุดที่หนักที่สุดของผมในกล่องก็จะมีเป็น Impact Deck นะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ 39.1 กรัม โอเค เดี๋ยวเราไปลองลงสนามกันเลยครับ และแล้วเราก็ลืมมันอีกครั้ง Rusher สาย ลืมเป็นรอบที่2อีกแล้ว ลืมรีวิวโอเคก็จะเป็น Rusher สายสีแดงดำสวยๆแบบนี้เลยครับ หมุนขวาเหมือนเดิม สายก็จะยาวเฟ้ยเลย โอเค แค่นี้แหละ แล้วเราไปลงสนามกันเลย มาแล้วก็มาอยู่ที่สนาม BX เดี๋ยวเรามาลองกับเป็น วิสาล็อต นะครับ 960 บอลเล่นของหนักไปเลย นี่โดนแน่ โอเค เราไปใช้ที่ชุดสาย ของ Phoenix Wing ไม่ค่อยวิ่งเหมือนที่คิดเลย แล้วก็ แอะแมะไปเลยเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบ เปลี่ยนมาใช้เป็นที่ชุดแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความแรง หน้าคว่ำ แล้วก็ พลิกกลับมาเบิร์ดได้เฉยเลย โอ้โห ทำได้ไงครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกับไนท์ชิล แล้วก็ ไหลลายออกไปเองเฉยเลย แล้วใหม่อีกรอบนึง เฮ้ย ทุบเขาจนน็อกเฉยเลยโอ้โห ได้ไงครับเนี่ย แต่เราไปลองเจอกับ สาย Attack เหมือนกันบ้าง จะมาเจอกับ Impact Deck 160 Lolus ด้วยความที่ลงก่อนประสิทธิภาพก็ลดลง เบรกแตก อันนี้จะเอาเป็น Phoenix Wing ลงก่อน จบกันไงก็บ้างกับ Phoenix Wing ตัวนี้ตามตรงที่ผมเล่นมาคือก็เป็นตัวที่เก่งแต่ว่าบิด ควรเปลี่ยนไปใส่บิดอื่นเช่น Point หรือ Fat นะครับเพราะว่า บิดเกียร์แฟตอันนี้ มัน เกียร์มันยื่นลงไปข้างล่างเลยนะครับแล้วมันแบบพอชนกับ Extreme Line มันไหลไปเลยไหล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 แบบโดนก็ไหลไปเลยฮะเหมือนที่เห็นไหมเมื่อกี้ บินออก3แต้ม เป็นนกกินสีเลย ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกหรือว่าอยากให้ unbox ตัวไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ Phoenix Wing ตอนนี้ขอลาก่อนละกันไปแล้วเจอกัน